นี่ครับ อยากให้ดู เสาวรสรุ่นแรกรุ่นแรกเลยนะครับ อันนี้เป็นแม่พันธุ์ ที่เพื่อนเอามาให้ และบอกว่าเป็นพันธุ์เสาวรสไต้หวันนะครับ นี่ยังอยู่เลยครับเนี่ยตอนนี้รากเขายังอยู่ น่าจะ 3-4 ปีแล้ว นะครับ เพียงแต่ว่าเราก็ช่วยตัด ไอ้กิ่งที่มันตายนะออก นะออกบ้างนะครับเนี่ยกิ่งที่มันตายออกบ้าง ก็ให้มัน กิ่งใหม่มันได้เดินได้สะดวก นะครับเนี่ยเสาวรสสวยนี่รุ่นแม่เขา รุ่นแรกนะครับนี่กำลังออกดอกดกทีเดียว นะครับ เป็น original ดั้งเดิม นี่ครับ ให้ลูกกินนะ รุ่นนี้เสาวรสไต้หวันที่เป็น original เนี่ย มันหวานกลมกล่อมนะ ไม่ใช่เปรี้ยวแปลมแปลม นะ ก็พอคนเอาไปฝากพรรคพวกชอบ ก็เลย ลองขยายพันธุ์กันใหญ่เลย แต่พอไอ้พันธุ์ที่เราไปขยายเนี่ย มันลูกมันไม่ดกเหมือนแม่มัน เท่าที่สังเกตนะครับ หรืออาจจะเป็นเพราะว่าดินมันไม่เหมือนกันหรือเปล่าไม่รู้ นะครับ นี่ฮะพาเพื่อนๆมาชม เขาเรียก มุมเสาวรส ไต้หวันพันธุ์ดั้งเดิม พันธุ์ดั้งเดิมหมายว่าปลูกมา4 ปีละ นะยังได้กินลูกมันเรื่อยๆทุกปี ให้ลูก ให้เรากินทุกปีนะครับ เนี่ยต้นดั้งเดิมของมันเนี่ยนะฮะเนี่ย ยังแข็งแรงอยู่นะครับเนี่ยใช่หมดเลยครับ เนี่ยฮะ นะครับ เพราะนั้นอ่ะก็ได้กินจากต้นแม่มันนี่แหละ ส่วนที่ปลูกใหม่ยัง ใบงาม แต่ว่า ลูกไม่ค่อยออกนะ ลูกไม่ค่อยออกแต่ก็เริ่มเห็นดอกมันแล้วนะครับแต่มันไม่ดกเหมือนต้นแม่มัน นะครับนี่แม่มันจะ ดกเมื่อก่อนดกกว่านี้เยอะฮะ เมื่อก่อนดกกว่านี้ นะครับ แนะนำเพื่อนๆ เพื่อจะเป็นประโยชน์ นะครับ